สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มยอดวิว TikTok นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ -TH นะคะพอเข้ามาแล้วค่ะจะเจอหน้าแบบนี้เลยค่ะให้เราคลิกไปตรง KMM-TH ได้เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าเว็บ KMM-TH นะคะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะจะมีทั้งเพิ่มยอดผู้ กดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะมีหมดเลยนะคะแล้วก็ใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะมาสมัครสมาชิกที่ด้านล่างก่อนเลยค่ะและกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลนะคะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะให้เรามาดูตรงที่หมวดหมู่ค่ะหมวดหมู่นะคะของเราจะเลือกเป็น TikTok ค่ะ เป็นเพิ่มยอดวิวนะคะอันนี้เลยค่ะแล้วก็บริการค่ะ เพิ่มยอดวิวนะคะของเราจะเลือกเป็นรหัส5079นะคะเพิ่มยอดวิว TikTok ค่ะอันนี้เลยค่ะ ลิงก์ค่ะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า TikTok นะคะแล้วเราก็จะปั๊มอันไหนนะคะเราก็เลือกนะคะของเราจะปั๊มตัวนี้นะคะมีอยู่625นะคะตรงนี้เลยค่ะยอดวิวนะคะเราจะทำการปั๊มอันนี้เลยค่ะแล้วก็ทำการคัดลอกค่ะ นำมาวางที่ช่องลิงก์เลยค่ะ ปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่ 1,000 นะคะ ค่าบริการเพียง2บาทนะคะคือถูกมากๆเลยนะคะและกดทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดต่างๆนะคะ ต่อมาเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะเลือกประวัติการสั่งซื้อทางแถบซ้ายมือเลยนะคะ แล้วก็จะมีรหัสค่ะรหัสตัวนี้นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดวิวไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะมีแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงของทุกวันเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นวันที่แล้วก็เวลาค่ะแล้วก็ลิงก์นะคะค่าบริการค่ะบริการให้เราเลือกใช้นะคะสถานะเป็นรอดำเนินการนะคะต่อมาเราจะพาไปดูการเติมเงินค่ะ
ตรงนี้จะเป็นช่องทางการเติมเงินค่ะ การเติมเงินมีด้วยกันทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ จะมี True Money Wallet ค่ะ อังเปา Wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะคะ ตรงนี้เลยนะคะจำนวนเงินนะคะที่ต้องการเติมนะคะ ใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดเติมเงินค่ะ ต่อมาจะพามาดูบริการของเรานะคะ บริการของเรานะคะมีหลากหลายมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเลื่อนดูได้เลยค่ะ หรือจะกดสมัครทางด้านหลังได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดสร้างคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ ต่อมาจะพามาดูการแนะนำเพื่อนนะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะ เช่นนะคะ อย่างเช่นนำลิงก์ของเรานะคะ คัดลอกนะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะคะ ถ้ามีการสมัครนะคะ เราจะได้อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% เลยค่ะของยอดนะคะ ต่อมาจะพามาดูวิธีการติดต่อแอดมินนะคะ ให้มาเลือกติดต่อฝ่ายสนับสนุนค่ะ ทางนี้เลยค่ะ ติดต่อแอดมินโดยตรงนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE ค่ะ ผ่าน LINE @KMM-TH นะคะ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลิงก์ LINE ค่ะ ตรงนี้สามารถกดได้เลยค่ะ มีฝ่ายสนับสนุนทั้งหมด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสแกน QR code LINE ค่ะ ด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสอนวิธีใช้งานระบบด้วยนะคะ ผ่านช่อง YouTube ค่ะ ชื่อช่องนะคะจะเป็น KMM-TH Thailand อันนี้จะเป็นช่องส่วนตัวของเว็บไซต์เลยนะคะ ต่อมาจะพามาดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ตรงนี้จะเป็นติดต่อแอดมินนะคะ ผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะ ให้ชื่อเรื่องได้เลยค่ะ ว่าเจอปัญหาอะไรนะคะ เติมเงินไม่เข้านะคะ ยอดช้านะคะ สามารถติดต่อได้เลย แล้วก็พิมพ์รายละเอียดปัญหาที่เจอนะคะ แล้วก็แนบลิงก์รูปตรงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดส่งตั๋วได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ยอดวิวเป็น 1,981 นะคะ เราได้แถมด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ